พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและเลวไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไป สิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหม อย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดี ตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่ 50 อุปาทานตอนที่ 3
เฮ้ยเกมจบ แต่ข้ายังไม่ปล่อยพวกเจ้าไปง่ายๆหรอก
ช่วยด้วย
เจ้าปัน
เจ้าปัน
ฮะ
ฮ่าเป็นไงล่ะ
ว้าว
เห็นข้าไหม
โอ้ น่าสนุกจังเลยข้าอยากเข้าไปบ้างข้าอยากเข้าไปบ้าง
ฮะ เฮ้ย เจ้านี่ก็เล่นสนุกอย่างเดียวไม่ทุกข์ร้อนอะไรเลยเฮ้ย
รีบหาทางไปช่วยเจ้าปันก่อนเถอะแต่เข้าไปยังไงล่ะเฮ้ย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแฮะ
มันต้องมีสักทางสิเปิดประตูมิติเดี๋ยวนี้นะเฮ้ย เฮ้ย
ว้าวมีกุญแจลับด้วย
หรือว่าหลังภาพนี้จะมีประตูลับ
เข็มทองเอากุญแจนั้นมาให้ข้า
ไม่ให้นี่สมบัติของข้า
ไม่อยากเข้าไปวิ่งเล่นในนี้แล้วเหรอ
ให้ก็ได้ให้ก็ได้
ฮะ
ประตูมิติเปิดแล้ว
เข้าไปกันเลย ฮึบอืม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 
เฮ้ย โอ้ย เอ้ยจับข้ามาทำไมเนี่ย
ปาปาตังกานาตาโอปาเวรานิกากา
แล้วคนพวกนี้ทำอะไรกันเหมือนทำพิธีกรรมอยู่เลย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ไม่ขยับหรอ รู้ แบะแบะแบะยาฮู โอ้ยไม่สะทกสะท้านเลยเบื่อ ฮะ
ขอต้อนรับสู่ด่านศิลปะตุปาทานช่วงเวลาแห่งความหล่อมาถึงแล้ว
อะเอ๋ช่วงเวลาแห่งความหล่อเหรอ
ถูกแล้วข้าคือปู่หมึกผู้ครอบครองเคล็ดลับการเสริมความหล่อให้ยั่งยืนไปนานแสนนานถ้าเจ้ายึดถือศีลและพรตตามข้ารับรองว่าความหล่อที่เจ้าปรารถนาจะเป็นของเจ้าตลอดกาล
โอ้ ฮะมีแบบนั้นด้วยเหรอไม่จริงหรอกท่านหลอกข้าแน่ๆเลย
ถ้าไม่เชื่อข้าจะเล่าตำนานแห่งความหล่อให้ฟัง นานมาแล้วตระกูลหมึกของเราคือเผ่าพันธุ์ที่เรืองอำนาจที่สุดขุมทรัพย์แห่งสติปัญญาที่พวกเรามีนั้น ลึกล้ำเกินกว่าสมองมนุษย์จะจินตนาการได้อย่างตัวข้านั้น ก็ได้ค้นพบวิธีการเสริมหล่อแบบที่มนุษย์ยังคิดไม่ได้เลยด้วยการท่องมนต์คาถาบูชาปะการังใต้ทะเลลึกและใช้ชีวิตเลียนแบบปะการังยืนขาเดียวนิ่งๆไม่ไหวติ่งไม่พูดคุยไม่กินอาหารหายใจเพียงเบาๆและพลังงานชีวิตก็จะเพิ่มพูนความหล่อก็จะยั่งยืนเหมือนปะการัง
ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ยแต่งนิทานหลอกเด็กแน่ๆทำแบบนั้นแล้วจะหล่อโหยเป็นไปไม่ได้หรอก
ถ้าอยากรู้ว่าจริงไหมก็ทำตามที่ข้าบอกสิเอามารับศีลไป ปาปาตังกานาตาโอปาเวรานิกากา
หา รับก็ได้ปาปาตังกานาตาโอปป้าเวรานิกากา
ดีมากจากนั้นก็หลับตากางแขนออกยืนขาเดียวแบบนี้ ปาก็ท่องคาถาไปปาปะตังกานาตาโอปปาเวรานิกากา
ปาปาตังกานาตาโอปป้าเวรานิกากา
<laughs> หลงกลข้าแล้วเจ้าเด็กนี่หลอกง่ายชะมัดเลย
ปาปาตังกานาตาโอปป้าเวรานิกากา
เอาลืมตาขึ้นมาดูนี่ให้ดีสิ
เฮ้ยนี่เป็นความจริงเหรอเนี่ยอยู่ๆข้าก็หล่อยิ่งกว่าพระเอกละครซะอีกอ่ะโหย
เป็นไง
ฮะ
<laughs> เห็นหรือยังล่ะว่าถ้าทำตามข้าบอกความหล่อจะยั่งยืนเจ้าอยากหล่ออย่างนี้ตลอดไปเมื่อล่ะขายคอส
อยากสิอยาก
ดีมากเมื่อเจ้ารับศีลและพรตของข้าไปแล้วต่อไปนี้ให้เรียกข้าว่าท่านปู่
ขอรับท่านปู่โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วย
จัดไป ขายคอร์สได้แล้วหนึ่ง
พวกเจ้าผ่านด่านกามุปาทานยึดมั่นในของรักและผ่านด่านทิฏฐุปาทานยึดถือความเห็นที่ผิดมาได้แต่พอเจ้าปันเจอด่านศีลพัตุปาทานความยึดถือศีลและพรตกลับขาดสติปัญญาหลงเชื่อทำตามเห็นทีคงเอาตัวรอดลำบากซะแล้วเจ้าปันได้แต่หวังว่าศิลาจะมาช่วยทันเวลานะ
ทำไมเงียบแบบนี้เนี่ยไม่มีเสียงอะไรเล็ดลอดออกมาเลย
นั่นสิเดินหามาตั้งนานแล้วยังไม่เจอวี่แววเจ้าปันเลย
ฟังสิ ฮะทางนี้มีเสียงมีเสียงมีเสียง
ฮะไหนไหน
เย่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 ข้าได้ศีลและพรตมาแล้วขอบคุณขอรับท่านปู่
นั่นเสียงเจ้าปันนี่
เจ้าปันต้องถูกจับอยู่ในห้องนี้แน่ๆเปิดเข้าไปเลย
อ้าวเปิดไม่ออกอะ
กุญแจไงกุญแจไงกุญแจไง
จริงสิกุญแจนี่อาจจะไขเข้าไปได้ฮะ
ใครอนุญาตให้เข้ามาในนี้
เอาละนะ อย่า
เยอะ
ศิลาพังประตูเข้าไปเลย
เฮ้ย ฮะ เจ้าปัน เจ้าทำท่าประหลาดอะไรอยู่เนี่ย
ศิลาข้ารู้เคล็ดลับความหล่ออย่างยั่งยืนแล้วท่านปู่บอกข้ามา
เคล็ดลับอะไรของเจ้าต้องยืนทำท่าแปลกๆอะไรแบบนี้ด้วยหรอ
ก่อนอื่นเจ้าต้องรับศีลก่อนด้วยการท่องคาถาว่าปาปะตังก้านาตาอบป้าเวรานิกากา แล้วก็ทำท่าแบบข้านี่ ความหล่อก็จะเกิดขึ้น และคงอยู่ไปแสนนาน เฮ้ย
นี่เจ้าเพี้ยนไปแล้วเหรอเจ้าปันหลงเชื่อความเชื่อที่ไม่มีเหตุผลเขาบอกว่าทำกันมาแบบนี้ก็ทำตามถ้าท่านอาจารย์รู้เข้าต้องผิดหวังในตัวเจ้ามากแน่
ฮะ
เฮ้ยนี่เจ้ากำลังลบหลู่ความเชื่อของข้าอยู่นะทหารหมึกจัดการเจ้าเด็กนั่นซะ
เฮ้ย
อย่าทำร้ายเพื่อนข้านะ
อืม
เข็มทองลุยกันเลย
อืม
เฮ้ยฮึบ
เยอะอย่าเข้ามานะ
ยาย
ยา
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยนี่ข้าทำอะไรอยู่เนี่ยโอ้ยเมื่อยขาปวดขาไปหมดแล้ว ฮะ
เจ้าหลงยึดถือทำตามพิธีกรรมงมงายนะสิคิดว่าท่องคาถาแล้วยืนขาเดียวจะทำให้หล่อเชื่อเขาไปได้ยังไงเนี่ยเจ้าปัน
หาข้าทำแบบนั้นจริงๆหรอ
ก็ใช่นะสิแล้วที่เจ้าเห็นว่าตัวเองหล่อน่ะเพราะถูกกระจกลวงตาหลอกเอาต่างหากเล่า
ไม่นะ นี่ข้าโดนหลอกให้หลงยึดได้ขนาดนี้เลยหรอ เพราะความอยากหล่อแท้ๆ
แค่มีสติมีปัญญาเจ้าก็หล่อสุดๆแล้วทีหลังอย่าไปยึดถือพิธีกรรมแบบนี้อีกนะเจ้าปัน
ข้าเข้าใจแล้วข้าเข้าใจแล้ว
เกิดอะไรขึ้นนะ
เออ
เอ๊ะ
ฮะ
อะไรเนี่ย
พวกเรารีบหนีออกไปจากที่นี่กันเถอะ
เฮ้ย
ฮะ
ฮะ
คิดว่าจะหนีออกไปได้ง่ายๆหรอเกมยังไม่จบแค่นี้หรอก <laughs>
เว้
เฮ้
ย
ย
แย่แล้วศิลากันเจ้าปันและเข็มทองเจอกับดักใหม่ของอุปาทานเข้าแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามในตอนต่อไป